สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพบพระอยู่ในไร่ของเกษตรสมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์ครับ ตอนนี้แปลงนี้กี่ไร่ครับ
แปลงนี้มี40ไร่เหมือนกัน
40 ไร่เหมือนกัน
ใช่
แต่ดูการลาดทำแล้วตรงนี้
ครับ
น่าจะสวยกว่าแปลงนู้น
ครับผม
แต่ดูต้นมันแล้วสู้ตรงนู้นไม่ได้
ครับผมวันนี้ผมฉีดไฟเสร็จไปทำให้รู้สึกต้นแบบชะงักหน่อย
อ๋อ ก็คือ สิ่งเกษตร
หญ้าเยอะเลย
หญ้าเยอะ แล้วก็ปีแล้วนี่มันเขาปลูกมันด้วย
ครับผมปีแล้วก็เช่าให้เขาปลูกนะครับแล้วก็เขาขุดไปก็ผมก็เลยมาเสียบครับ
แล้วก็ทีนี้ มันเลื้อด้วยหญ้าด้วย
ครับ ครับผมปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ครับแล้วก็
ทั้งหญ้าทั้งมัน
ฮอร์โมนก็ไม่แช่ครับ
ก็ใส่ก็
ใส่ปลูกอย่างเดียว ครับ
แล้วเอาฮอร์โมนผู้การมาฉีดกี่ครั้งละ
สองครั้งนะครับ
ฉีด2 ครั้ง
สองครั้งครับ
ไอ้นู่นกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
3 ครั้ง
ครับผม
ปัญหาพี่น้องที่เกษตรกร บ้านเราเจอก็คือว่าเราเองเนี่ย อันนี้คือตระกูลพวกไกลโคเซตนะฮะ แล้วก็ ตระกูล ยาฆ่าหญ้าเนี่ย มันจะทำให้ใบของ มันเราหงิก เพราะมันก็คือยา พอโดนปุ๊บโดนยอดปุ๊บมันจะหงิก วิธีแก้ไงพี่น้องมันจะช้า มันจะช้ามาก แต่มันตายมันไม่ตาย ถ้าวิธีแก้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดอะไรเงี้ยปุ๊บพี่น้องหักเลย หักเลย เนี่ย เร็วกว่า
ครับ
อย่างนี้ประมาณ2 อาทิตย์เกิดละ2 อาทิตย์นี่พี่น้องนี่ก็ให้คนงานหักเลยครับ
อ๋อครับ
ไม่ต้องเสียดายอย่างเงี้ยหักเลย
ครับ
หักเลย หักเลย ถ้าอย่างเงี้ยฟื้นละ อย่างนี้ฟื้น อย่างนี้ฟื้น อย่างนี้ฟื้นนะฮะ แล้วตอนนี้อย่างนี้ถามว่าเริ่มฟื้นยัง ก็เริ่มฟื้นแต่มันช้า แต่มันช้านะฮะ แต่มันช้าพี่น้องหักเลยครับ ห้ามหักถึงนี่นะครับ หักกลางๆนะฮะ หักกลางๆหัก พอเราหักได้ประมาณสักอาทิตย์
ครับ
ฉีดเลย เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย
ฮะ
ช้ากว่ามันจะเหลืองกว่ามันจะเซ็ตตัวปุ๊บหักเลยแป๊บ จะไว
ให้มันขึ้นใหม่
ให้มันขึ้นใหม่ไวกว่านะฮะไวกว่า ก็ถือว่าอันนี้คือ เร็วกว่า
ครับ
กว่าเรามันจะ ออกกว่ามันจะแทงยอดช้า
ครับ
ให้คนงานเดิน เดิน เพราะว่าเวลาฉีดยาเนี่ย ต้องอย่าให้โดนยอด
ครับผม
ถ้าโดนยอดหงิกพอ เพราะว่ามันเนี่ยมันจะหนีเพราะยอด
ครับ
แต่ในเมื่อยอดโดนทำลายแล้วก็เรียบร้อย เหมือนมันเลี้ย นี่ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ก็คือแค่ฉีดแค่ยอดมันนะ
ครับผม
แค่ให้มันชะงัก มันก็เรียบร้อยละแต่ถ้าเราไปฉีด
ครับ
ปล่อยมันเป็นฝอย พอมันเป็นฝอยปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปโดนต้นมันเห็นไหมมันก็เหมือนตีนเป็ดนะเป็นเป็ดอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้นี่คือฟื้นมาละฟื้นมาละ นะแต่วันนี้กว่าเสียเวลาใช่ไหมเสียเวลานะ เดี๋ยวลองดูนี่นะฮะสองต้นนี้ไอ้ต้นนี้อาการดีกว่าผู้การหักตรงนี้ เดี๋ยวดูนะ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ที่ตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวกล้องซูมนิดนึงนะ ที่ตาตรงนี้ครับมันจะแซงไอ้ตรงนี้
ครับ
นะแซงกันแค่ที่เดียวนะฮะแค่ที่เดียวแซงกว่า
เอ่อ
นะครับ แซงกว่า ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากที่เราหักอันนี้ฉีดไปได้กี่วันละ
ฉีดได้ประมาณ เกือบ ประมาณ 4 วันนะ5 วันประมาณ5 วันนะครับ
5 วันถ้าว่าพรุ่งนี้ว่างเราให้คนงานระดมเลยปุ๊บหัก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 
ครับ ครับผม
หักเสร็จแล้ว จากนั้นพอครบรอบฉีดพอดี
ครับ
เราก็ฉีดปึ๊ด
อ่า
ฉีดปึ๊ดเลย ประมาณอีกเดือนนี้ ขึ้นเผื่อนี่แซงพี่อีกแซงไอ้พวกนี้
ครับผม
พวกนี้ก็คือจะโตช้าไอ้นี้ก็คือฟื้นละนะฮะฟื้น นะ นี่ก็ไม่เป็นไร
เพราะแปลงนี้มันยากก็คือวันนั้นมันฉีดนี่ อันนี้ฉีด2 ครั้งนะ
10 ครั้งยายไหม
ฉีดสองครั้ง
ยาก็สมมันก็แย่
ฉีดสองครั้งใช้มันแย่
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็แก้ตามสถานการณ์
ครับผม
นะ
จะได้รู้
แล้วแปลงนี้
จะได้รู้ ครับ
ปลูกทีหลังใช่ไหมปลูกทีหลังไปแปลงนู้น
ปลูกทีหลังครับ
ปลูก
ปลูกทีหลังเออปลูกคือ ปลูกทีหลังแปลงที่เมื่อกี้เราเพิ่งไปดูนะ40 ไร่แปลงปลูกทีหลัง
ประมาณกี่วัน
ปลูกประมาณปลูกทีหลังประมาณ10 กว่าวันเนี่ย
10 กว่าวัน
ครับ
10 กว่าวันดูจาก แต่แปลงนู้นเนี่ยปัญหาเรื่องหญ้ามีน้อย
มีน้อยครับ
แปลงนี้มีเยอะก็ตามสภาพ
ครับผม ครับผม
วันนี้นะครับก็พาพี่น้องทัวร์ทั่วพบพระนะฮะในแปลงของเกษตรสมศักดิ์นะฮะเป็นเกษตรจริงๆแล้วตอนนี้
ครับผม
ก็มีอะไรฝากถึงพี่น้องที่เราดูเราอยู่ครับ
ครับผมก็ฝากถึงพี่น้องที่ดูคลิปของ ผู้จัดการมันนะฮะว่า ก็อยากให้ทุกคนมาลองมาศึกษาตรง ระบบของผู้จัดการมัน ว่าทำแล้วมันขั้นตอนมันมีขั้นตอนของมันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ให้อยากให้ทุกคนมาลองทำดูว่า เปรียบเทียบกับอดีตว่ามันเป็นยังไงครับอย่างผมก็ไม่เคยทำครับแต่ว่าคือผมก็ทำมาแล้วคือคนที่เขา ทำอ่ะคือเขาก็คือเราก็ได้เสียงตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดี
ก็ให้ดีนะ
เขาว่าเอ้ย ทำไมดีมันก็ดีจังอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ วันนี้เรา ต้องลาไปก่อนไหมหรือว่าเราจะพาไปไหนอีก
ครับผม ครับเดี๋ยวเรื่องเรือแปลง30 ไร่ครับ
โอเคเดี๋ยวแปลงนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูอีก30 ไร่เป็นยังไงนะว่ามันจะสมบูรณ์กันไหมปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างหรือว่าจะพามาดูสวยๆไอ้ที่ไม่สวยเป็นไงเราเปิดหมดเลยนะที่ไม่สวยก็มี
ครับผม
แต่เราทำยังไงที่ไม่สวยให้มันสวยและทำยังไงให้มันได้ผลผลิตตามที่เราเป้าก็ต้องแก้กันพี่น้องนะวันนี้เราลาก่อนสวัสดีครับ